นมัสเต สวัสดีค่ะ Shanti Bo Yoga นะคะ ในวันนี้โบมากับคลิปบริหารบริเวณข้อเท้า แล้วก็นิ้วเท้าของเราค่ะ ซึ่งมีแรงบันดาลใจมาจากคุณแม่ของโบเอง ที่มีอาการเมื่อยมากๆเลยนะคะ จนถึงขั้นที่รู้สึกว่าเจ็บปวดมากๆเลยเวลาที่จะต้องขยับนิ้วเท้า ก็เลยจัดเซต บริหารง่ายๆมาฝากทุกคนค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะนั่งทำบนเสื่อก็ได้ หรือว่าจะนั่งทำบนเตียงก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งได้เลยนะคะ ให้เรานั่งให้เต็มก้นของเราเนาะ โกยก้นออกมาได้ แล้วก็ ยืดขาออกไปด้านหน้าตรงๆนะคะ กางขาเท่ากับช่วงสะโพกหรือว่าให้เรา นั่งแล้วรู้สึกว่าเราสบาย แต่ถ้าเกิดตรงนี้ใครยังรู้สึกอึดอัดอยู่นะคะ เป็นเพราะว่าเส้นที่หลังกับขาของเรายังตึงอยู่ ไม่เป็นไรเลยค่ะ โบก็เคยเป็นมาก่อน เข้าใจมากๆเลยว่าแค่นั่งแบบเนี้ยก็รู้สึกอึดอัดมากแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะนั่งบนบล็อกหรือว่าบนหมอนก็ได้ค่ะ การนั่งแบบนี้นะคะ จะทำให้เราสามารถยืดขาออกไปแล้วก็นั่งหลังตรงได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดหรือตึงจนเกินไปค่ะ โอเคค่ะ พอเรานั่งได้อย่างมั่นคงแล้วนะคะ ให้เรานำแขนทั้งสองข้างค่ะ มาวางข้างๆลำตัว ทำมือเป็นรูปถ้วยแตะเบาๆแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะ วางมือบนบล็อกแบบนี้ก็ได้ เอาที่เราสบายเลยเนาะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาตีน่องแบบนี้นะคะ ยกหัวเข่ากับขาขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ ตีน่องของเราลงไปแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นการวอร์มอัพเนาะ ให้กล้ามเนื้อได้รู้ว่าเรากำลังจะมายืดเหยียดออกกำลังกายเขานะคะ ขาแล้วก็ส่ายไปส่ายมาเหมือนโบกมือแบบนี้ได้ นิ้วก็ขยับเบาๆได้ ในการฝึกวันนี้นะคะ ต้องระวังในเรื่องของการเกร็งกล้ามเนื้อน่อง อาจจะเป็นตะคริว เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่าทำแล้วเกร็งมากเกินไปนะคะ ให้พักแล้วก็สลัดขาแบบนี้ได้เลยนะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มที่ท่าแรกกันเลยค่ะ ให้เราตั้งส้นเท้าขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นหายใจเข้าเราจะกางนิ้วเท้านะคะ เหมือนเวลาเรากางนิ้วมือเลยเท่าที่เราทำได้เนาะ จากนั้นหายใจออกเราจะกำแบบนี้ค่ะ ทำห้ารอบนะคะ ไปพร้อมกันค่ะ หายใจเข้ากางค่ะ รอบที่หนึ่ง หายใจออกกำ หายใจเข้ากาง รอบที่สอง กำ รอบที่สาม หายใจเข้ากาง หายใจออกกำ รอบที่สี่ หายใจเข้ากาง หายใจออกกำ รอบที่ห้า หายใจเข้ากาง หายใจออกกำ จากนั้นนะคะ เราจะกางค้างไว้ ห้า วินะคะ หายใจเข้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นกำ ห้า วิค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ ขยับนิ้ว สลัดขาค่ะ เป็นไงคะ มีความกรุบกรับกรุบกรับตึงเหมือนกันไหม อ่า ไปต่อที่ท่าที่สองเลยนะคะ ท่าที่สองจะเป็นการเฟล็กเท้า ก็คือการตั้งส้นเท้านะคะ แล้วก็พยายามดึงให้นิ้วเท้าเนี่ยเข้ามาสู่ตัวเรา เราจะกดปลายเท้าลง ทำพอยเท้าออกไปนะคะ ขยับเท้าเล็กน้อยได้แบบนี้เนาะ ถ้าใครยังตึงมากๆอยู่ ทำห้ารอบเหมือนกันนะคะ หายใจเข้าค่ะ เฟล็กเท้า หายใจออกพอยเท้า หนึ่ง รอบที่สองค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพอยค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพอยค่ะ สาม รอบที่สี่ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกพอยค่ะ รอบสุดท้าย หายใจเข้า หายใจออก โอเคค่ะ คลาย สลัดขาได้ค่ะ การที่เราเฟล็กขานะคะ เราก็จะรู้สึกได้เลยว่าเส้นด้านหลังของเราได้ยืด ส่วนการที่เราพอยนะคะ ก็จะเป็นการยืดเส้นบริเวณหน้าแข้งแล้วก็ข้อเท้าของเราด้วยค่ะ อ่า ต่อไปเราจะหมุนข้อเท้าเข้าแล้วก็ออกนะคะ เข้าสิบออกสิบค่ะ ทีนี้เราจะกางให้กว้างกว่าเดิมก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเราหมุนลึกๆเนี่ย เท้าจะได้ไม่มาชนกันเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะหมุนเข้าสิบครั้งก่อนนะคะ อย่าลืมหายใจเข้าลึกออกยาวด้วยนะ พร้อมแล้วไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สลัดขานะคะ ใส่ไปใส่มา แล้วก็สลัดขาขึ้นลงแบบนี้ค่ะ คลาย ผ่านไปสามท่าแล้วเริ่มรู้สึกบ้างไหมคะว่ามันได้ยืดอยู่เหมือนกันเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เราจะไขว้ขา ไขว้ขาขึ้นมา แล้วก็นั่งในท่าเทพธิดาแบบนี้นะคะ จะค่อยๆยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งปลายเท้าแบบนี้ แม่โบคือนั่งไม่ลงเลย เจ็บมาก ต้องค่อยๆทำแบบนี้ค่ะ แต่ทำสัก สองถึงสาม รอบคุณแม่ก็สามารถนั่งได้นะคะ ถ้าใครนั่งได้นั่งลงไปเลย ถ้าใครเจ็บมากนะ ให้เอามือแบบนี้เนาะ วางไว้ด้านหน้าแล้วก็ยกขึ้นลงแบบนี้ได้นะคะ เป็นการวอร์มก่อน แต่เกิดใครนั่งได้แล้วเนาะ ให้ค้างเอาไว้สัก ห้า วินาที สาม รอบค่ะ พอนั่งแบบนี้นะ เขม่าท้องเล็กน้อยนะคะ หลังตรงหมุนหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ในระหว่างที่เราค้างไว้นะคะ เราสามารถเท้าสะเอวแบบนี้ได้ ก็จะเป็นการยืดช่วยยืดบริเวณข้อมือได้นะคะ พร้อมนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ เวลาลง เราจะประคองตัวเองแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า พักค่ะ ใครที่ไม่เจ็บเราสามารถนั่งได้นานๆได้เลยนะคะ เอาตามที่เราสบายแล้วก็ไปไหวค่ะ ไปค่ะ รอบที่สองนะคะ มาค่ะ ยืดค่ะ ยืด อ่า เอามือเท้าสะเอวไว้ หายใจเข้า หายใจออกหมุนหัวไหล่ไปด้านหลังค่ะ กดไหล่ห่างจากใบหูเนาะ นั่งหลังตรง ขยับนิ้วมือได้นะคะ ขยับปีกแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่อยๆคลาย ค่อยๆยืดเขาค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พักค่ะ โอเคค่ะ รอบที่สามค่ะ ไปค่ะ ค่อยๆเนาะ เท้าสะเอวไว้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คลายค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ สะบัดมือ แล้วก็สลัดขาได้เลย เราจะทำในช่วงเวลาที่เรากำลังดูหนังดูละครดูทีวีก็ได้เลยนะคะ ใช้เวลาสั้นๆค่ะ ทำคุณประโยชน์ให้แก่ร่างกายของตัวเองนะคะ โบก็อยากให้ทุกคนนะคะ ฝึกปฏิบัติบ่อยๆค่ะ รับรองว่าจะเห็นผลแน่นอน อย่างเช่นคุณแม่ของโบนะคะ ตอนแรกทำอาทิตย์ละครั้ง ก็แค่รู้สึกในช่วงที่หลังทำเสร็จค่ะ โบก็เลยให้การบ้านว่าอย่างนี้ต้องทำทุกวันนะคะ ช่วงเวลาที่กำลังดูรายการร้องเพลงอะไรแบบนี้ค่ะ พอทำทุกวันเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าอาการมันทุเลาลงแล้วก็ดีขึ้น ตอนกลางคืนก็ไม่รู้สึกว่าปวดนิ้วจนต้องตื่นขึ้นมากลางคันแล้วก็มานวดนิ้วก่อนที่จะนอนต่อแล้วนะคะ โบก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ เลือกจุดที่ตัวเองอยากจะยืด ให้หายเมื่อยนะคะ แล้วก็ทำเป็นประจำ ยืดเหยียดร่างกายเป็นประจำ แล้วก็ขอจากหัวใจเลยว่าขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น แล้วก็สุขภาพจิตใจที่เบิกบานค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับโบด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ นามัสเต สวัสดีค่ะ